สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องแหม่มพาเรามาดูกันอีกแล้วนะคะ เป็นศาลเจ้าที่ตายายนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นทรงใหม่นะคะ มันจะคล้ายๆกับทรงเรือนขวางนะคะ แต่ว่าเขามีการขยายขนาดตรงเรือนตัวเรือนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราดูขนาดที่ถาดก่อนนะคะ ขนาดที่ถาดตรงนี้มาถึงตรงนี้นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ความลึกไปข้างหลังก็หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เซนติเมตรเท่ากันนะคะ คราวนี้เรามาดูในตัวเรือน เพราะว่าบางท่านเนี่ยต้องการตั้งองค์ที่แบบว่าเออให้เห็นหน้าแบบชัดๆนะคะเอ่อสำหรับอันนี้นะคะลึกเนี่ยวัดตั้งแต่ตรงตรงนี้เลยนะคะ ไปถึงด้านหลังตรงเนี้ยเอ่ออยู่ที่สามสิบสามเซนติเมตรนะคะ แล้วก็ความยาวตรงนี้นะคะอยู่ที่เอ่อแปดสิบเอ่อแปดสิบสี่เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ความสูงเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ห้าสิบเซนติเมตรนะคะ อันนี้เป็นไม้สักเกรดลงเลื่อยนะคะ ไม้สักเนี่ยเขาจะมีหลายเกรดอยู่นะคะ แต่อันนี้เป็นเกรดลงเลื่อยนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง แปด เจ็ด หก หนึ่ง เก้า นะคะ ร้านศาลไม้สักบ้านปัญญานะคะ ตั้งอยู่ตรงวงเวียนพระรามห้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณน้องแหม่มมากเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ